สวัสดีครับ วันนี้ก็พักจากการ ไถ กับเครื่องพวกรถไถสักพักนะครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยมีนะครับ คือว่า มันหมดหน้าฤดูไถดำนาแล้วนะครับ ก็ได้ทำการพักรถไว้นะครับ ทีนี้ พอดีมี ได้ตัว เขาเรียกว่าตัวต่อบลูทูธมาใหม่นะครับ ก็เลยจะมาลองบอกเพื่อนๆว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ในราคาที่ไม่ถึง100นะครับผม ตัวต่อบลูทูธนี่ก็เป็นตัวต่อเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกก่อนว่ามันมีอะไรนะครับ ก็คือสเตอริโอเก่าเราเนี่ยแหละครับ ตั้งแต่สมัยยุค 90 นะครับ ตั้งแต่ ยุคก่อนๆนะครับ ก็เป็นสเตอริโอเก่าๆนะครับ แล้วก็มี มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์นะครับนี่ครับ มิกเซอร์ไม่จำเป็นต้อง มียี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมิกเซอร์ทั่วไป แต่อันนี้ผมซื้อมาไว้นานแล้วครับประมาณเกือบ ก็ประมาณเกือบ10 ปีนะครับ ประมาณ10 กว่าปี น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น สเตอริโอเก่าๆ ก็ เอาไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เลยลองเอามาจับต่อกันดูนะครับเผื่อมันจะใช้ได้นะครับ และอีกอย่างที่ผมอยากแนะนำก็คือที่ได้มาใหม่นี่นะครับ เป็นตัวต่อเชื่อมสัญญาณบลูทูธนะครับ สั่งใน Lazada ทั่วไปนี่นะครับ เป็นตัวต่อเชื่อมสัญญาณบลูทูธแล้วก็เราก็มาต่อกับ เอามาต่อกับนี่นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟบ้านทั่วไปนี่นะครับ เราก็มาต่อเข้าแล้วก็เชื่อมกับเข้ากับโทรศัพท์นะครับบลูทูธมันก็มีรหัสของมันนะครับ แล้วเราก็เชื่อมเข้าไปนะครับ ทีนี้การต่อเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับข้างหลังนะครับ เอามาดูนะครับข้างหลัง แล้วก็ต่ออันนี้มันจะมีช่อง ไปที่ช่อง AUX นะครับ ช่อง AUX แล้วก็มีซ้ายขวานะครับ เราก็ออกไป ลำโพงเราก็ต่อเข้าลำโพงนะครับสเตอริโอเก่าๆมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับสำหรับใครที่เคยใช้เล่นเครื่องเสียงนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ แนะนำคนที่อาจจะมีสเตอริโอเก่าแต่ยังไม่คิดว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาเป็นภาคขยายนะครับ หรือว่าเป็น power หรือว่าเป็นแอมแทน power ที่ใครไม่มี power นะครับ เราก็นี่นะครับ เราก็ต่อไป อันนี้ก็ต่อ LR นะครับ ธรรมดาออกไปนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ เข้าที่ mix นะครับ mix ก็มาเข้าที่ mix นะครับ mix ก็ช่อง AUX นะครับช่อง AUX นี่นะครับผมช่อง AUX ส่วนอันนี้ก็เป็น ขาเข้าช่อง เสียงเข้าจากบลูทูธนะครับเราเชื่อมบลูทูธแต่เราก็ต้อง ใช้ไฟนะครับ อันนี้คือใช้ไฟอันนี้ก็เป็นไมค์ครับช่องไมค์ เป็น mix ทั่วไปนะครับผมถ้าใครมี mix ก็ธรรมดาครับไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมายครับส่วนเรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อช่อง AUX เราก็กด ที่สเตอริโอนะครับจะมีช่อง AUX เทป CD AM FM นะครับ เทป CD FM AM นะครับนี่ครับ AUX CD FM นะครับเราก็กดไปที่ AUX นะครับเพราะว่าเราต่อที่ AUX นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยสัญญาณนะครับ YouTube นะครับ อันนี้ผมเชื่อมไปแล้ว จะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงนะครับ เราก็เร่งให้สุด นะครับ อันนี้มันนี่ ผมก็เปิดในทั่วไปนะครับ นี่ครับคือปิดพอเราเล่น เราก็เล่นครับ ลำโพงก็ไม่มีอะไรครับก็เราใช้ลำโพงเครื่องเสียงทั่วไปบ้านๆนะครับ นี่นะครับก็ดังนะครับต่อบลูทูธเชื่อมบลูทูธ อย่างผม ออกมาไกลๆนะครับ อันนี้ก็ระยะไกลครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะสังสรรค์หรือว่าในวง ปาร์ตี้ทั่วไปนะครับเผื่อใครอยากจะ ตัวเชื่อมสัญญาณต่อบลูทูธตัวนี้ก็แทนบลูทูธตัวแพงๆได้นะครับอันนี้คือ ตัวต่อสัญญาณที่ดีนะครับผมใช้มาแล้วก็โอเคนะครับก็เลยมาบอกต่อ สั่งในแอป สั่งของนะครับแอปสั่งของแล้วก็ราคาก็ ไม่ถึง100นะครับประมาณ 40-50 บาทนะครับผมก็โอเคครับผมตัวต่อเชื่อมสัญญาณบลูทูธทีนี้เรามาดู ที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ ภาคร้องคาราโอเกะนะครับผมร้องคาราโอเกะนะครับ อันนี้ผม เชื่อมต่อไว้แล้วแหละ ผมลอง อันนี้ไมค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไมค์ดูนะครับผม อันนี้คือ ยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ทีนี้ผมจะปล่อยเอฟเฟกต์ ลองฟังดูซิว่าเสียงมันจะเพราะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมา อันนี้ผมเปิดเกณฑ์ใหม่ไปที่ครึ่งนะครับ เที่ยงตรงนะครับ ทีนี้ ผมจะลองเอาเสียงแหลมขึ้นนะครับ เสียงแหลมขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเสียงกลางขึ้นนิดนึงนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ เสียงมันจะใสขึ้นนะครับผม ต่อไป ผมจะเอาเสียงทุ้มขึ้นนะครับ เสียงทุ้มก็จะประมาณเที่ยงตรงนะครับ เที่ยงตรง มิกตัวนี้ก็มีความพิเศษก็คือนะครับสังเกตนะครับ เสียงอาจจะใสนิดนึงครับ ผมจะปรับไปที่ Echo นะครับ Echo ก็จะมี เดี๋ยวนะครับ เช็คทดสอบ one two three อันนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เช็คทดสอบ one two three ฮัลโหลทดสอบเช็ค one two ความพิเศษนะครับของมิกแล้วก็เครื่องเสียงระดับนี้นะครับ ประมาณนี้ราคาต้นทุนต่ำนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงออกมาก็ สมมติถ้าเราร้องเพลง หรือว่า รับร้องในวงสังสรรค์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ เสียงคุณภาพดีนะครับ เพื่อนๆที่ใครมี สเตอริโอ ลองหา mix สักตัวนะครับ แต่ถ้าไม่มี mix ก็คุณภาพเสียงไม่ได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือ mix มันเป็นตัวปรุงแต่งนะครับ ปรุงแต่งยัง สมมติผมไม่เปิด Echo นะครับ ผมไม่เปิด Echo นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็ ไม่ค่อยกังวานนะครับ เหมือนที่เขาร้องเพลงในคาราโอเกะนะครับ เนี่ยผมปรับเสียงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม เลือกเสียงทั่วไปนะครับ ถ้าใครเล่นมิกยี่ห้อนี้ก็จะรู้ดีนะครับ มันก็จะมี เสียง Echo เร็วนะครับ ฮัลโหลเช็คทดสอบ นี่นะครับ แต่ส่วนมากผม ใช้เสียงนี้นะครับ เป็นตัวร้องคาราโอเกะ เพลินๆเล่นในบ้านกับญาติพี่น้องนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องไปเล่นของแพงนะครับ อย่างใจเรารักคือประมาณนี้มันก็จะ ช่วยให้เรามีความสุขได้นะครับผม ที่สำคัญนี่นะครับ ตัวเชื่อมบลูทูธ ก็ได้ประมาณสัก ไกลอยู่นะครับ อย่างเราเล่นเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้แล้วก็เชื่อมบลูทูธ ทั่วไปนะครับผม ราคาประมาณ 50-60 บาท หรือว่า 40 บาทนี่แหละครับผมสั่งมา ในแอปทั่วไปนะครับผมในแอป Lazada แอป Lazada นะครับ อย่างเราก็เปิดเพลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็เปิดเพลง นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพลง test เครื่องเสียงนะครับ อาจจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็จะเปิดให้ดูประมาณนี้ ตอนเราร้องคาราโอเกะก็ร้องได้นะครับ นี่นะครับคุณภาพเสียง เนี่ยเราก็ปรับหาเอานะครับใครเลือกช่อง ล่องเสียงไหนนะครับมันก็จะมีหมวดใน mix ก็จะประมาณนี้นะครับการต่อเครื่องเสียงก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ต่อ ขาเข้า จากบลูทูธ แล้วก็ต่อเข้ามาเชื่อมที่ช่อง AUX ระหว่าง สเตอริโอเก่านะครับแล้วก็กดมาที่ AUX นะครับ แล้วก็เร่งเสียงสุด ใช้เป็นแทน power amp นะครับหรือว่า คล้ายๆว่าแทน power นะครับถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อ power ราคา หลายพันนะครับผม ตู้ลำโพงก็ผมต่อพ่วงหมดเลยครับ ตู้นี้ก็รับบริจาคเขามานะครับผม แล้วก็ตู้คู่เดิมของมันนะครับ นี่นะครับผมแค่นี้ครับ คุณภาพเสียงก็โอเคครับในระดับที่น่าพอใจนะครับเพื่อนๆใครมีก็ลองไปทำดูนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเป็นการบอกต่อว่า ตัวต่อบลูทูธสัญญาณบลูทูธราคาถูกๆก็ ทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่ ชัดเจนนะครับผม อย่างก็คือนี่นะครับพระเอกของงานก็คือ เป็น mix นะครับ mix จะเป็นตัวปรุงเสียงของเราให้ กังวานไพเราะนะครับใครที่เสียง ไม่ค่อยดีลอง ก็ลองไป test ทดสอบดูนะครับเผื่อจะเป็นนักร้องของเขาได้นะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอันไหนที่มีประโยชน์ก็จะนำมา บอกต่อแก่ท่านผู้ติดตามที่เข้ามาชมทุกคนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ